สวัสดีวันสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ แหมช่วงนี้นะคะก็น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ออกไปเล่นน้ำกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเพื่อนๆนะคะก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ และก็สำหรับใครนะคะที่ไม่มีแผนนะคะว่าจะออกไปเล่นน้ำนะคะ ก็สามารถดูคลิปปออยู่ที่บ้านได้เลยนะ เพราะว่าปอเองก็ไม่ได้ออกไปไหนเหมือนกันนะจ๊ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Yandere Simulator นะคะ ปอจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยชอบผู้ชายในเกมยันเดเระคนไหนบ้างนะคะ แล้ววันนี้ปอก็ได้คัดเลือกมาแล้วค่ะว่าตั้งแต่ปอเล่นเกมยันเดเระมาเนี่ยเราชอบใครมากที่สุดนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่อยู่ในสเปคของปอนะครับ เฮ้ยอยากรู้กันแล้วสินะ แต่จะบอกว่าปอเนี่ยเลือกมาแค่ 5 คนเท่านั้นนะคะ เป็น 5 คนที่ปอชอบมากๆเลยนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ซึ่งก็มีความหลากหลายพอสมควรเลยนะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะสำหรับผู้ชายคนแรกนะคะที่ปอชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนใจเลยนะคะ ก็คือผู้ชายที่อยู่กับเราตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห แน่นอนนะคะว่าผู้ชายคนแรกที่ปอจะต้องเลือกเนี่ยก็คือบูโดนะคะ อุ๊ย ตอนนี้เราแล้วก็บูโดนะคะ คือแบบยืนตัวติดกันเลยนะคะ เขินจังเลยอะ่ะ ปอเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะที่เล่นเกมยันเดเรเนี่ยจะต้องชอบบูโดเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งกันแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือผู้ชายที่หล่อเก่งแล้วก็เท่ด้วยนะ นี่บูโดทำไมนายถึงทำหน้าอย่างนั้นล่ะ สงสัยบูโดนะคะ จะเขินนะคะที่วันนี้เนี่ยเราเนี่ยพาเขามาออกกล้องนะคะ ไม่ต้องเขินไปนะคะบูโด เพราะว่าฉันเนี่ยชอบนายจริงๆนะ นี่เลยทำการเซลฟี่เลยนะคะ จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้าให้ปอเลือกระหว่างบูโดแล้วก็รุ่นพี่นะคะ ปอขอเลือกบูโดนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยทำให้เราเนี่ยต้องเสียใจเลยนะ แถมเขาก็คือผู้ชายที่มีความสามารถตั้งมากมายเลยแหละ เพราะฉะนั้นนะคะบูโดเนี่ยก็เลยจะอยู่ในรายชื่อตัวละครผู้ชายที่ชอบมากที่สุดนะคะ เราขอเลือกเขาเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะ บูโดคะไม่ต้องตกใจไปนะว่าทำไมฉันถึงชอบนาย ก็เพราะว่านายเนี่ยนะ เป็นคนที่แสนดียังไงล่ะ แถมนายเนี่ยก็มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างดีด้วยนะ และนี่นะคะคือตัวละครผู้ชายที่ปอชอบมากที่สุดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูคนที่สองกันนะคะ ว่าปอเนี่ยชอบใครนะ ปอบอกได้เลยว่าคนนี้เพื่อนๆนะคะก็น่าจะอึ้งกันพอสมควรนะคะ ก็เพราะว่าคนคนนี้นะคะ เขาคือคนที่ค่อนข้างเกเรเลยนะแต่ว่าคนที่เกเรคนนี้นะคะก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะหมายถึงว่าหน้าตาของเขายังไงล่ะคะและนี่นะคะคือผู้ชายคนที่สองที่ปอชอบนะคะเขาคนนี้นะคะมีชื่อว่าฮายานารินะคะเขาคือหนึ่งในสมาชิกของแก๊งนักเลงยังไงล่ะคะหุยพี่ปอทำไมถึงไปชอบตัวละครที่เกเรล่ะคะจริงๆแล้วนะคะปอว่าเขาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกเรกับทุกคนก็ได้นะปอว่าจริงๆแล้วนะคะพวกเขาเนี่ยอาจจะแค่เกเรกับคนที่มาทำไม่ดีใส่พวกเขาหรือเปล่าคะทุกคนก็คือว่าพวกเขานะคะจะมีขอบเขตของตัวเองนะสำหรับปอแล้วนะคะฮายานาลีเนี่ยคือผู้ชายที่ปอชอบอีกคนนึงเลยนะคะด้วยความที่ว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือผู้ชายที่เท่ๆแมนๆแล้วก็ไม่ยอมใครนะคะซึ่งปอก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องปกป้องเราได้แน่นอนนะคะดูสิเขาก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะเอาล่ะเราไปดูคนที่3กันดีกว่านะ คนที่3นะคะก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งเลยแหละผู้ชายคนนี้นะคะเขาเนี่ยชอบในเรื่องของการวาดรูปยังไงล่ะคะเอ้ยมันก็ดูโรแมนติกอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีแฟนเป็นนักศิลปะอ่ะ นี่เลยนี่เลยเพื่อนๆนะคะก็น่าจะรู้กันแล้วแหละว่าปอเนี่ยหมายถึงใครนะคะนี่เลยค่ะเขาชื่อว่าเกจูนะคะนี่สวัสดีอุ้ยดูนี่น่ารักนะสำหรับผู้ชายคนที่3นะคะที่ปอชอบเขาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขานะคะเป็นคนที่วาดรูปเก่งนะคะแล้วก็ขี้อายด้วยนะหุยดูฝีมือสิเก่งชะมัดเลยอะทุกคนลองดูดีๆนะคะว่าเขาเนี่ยมีใบหน้าที่น่ารักนะตรงใบหน้านะคะแอบมีกะด้วยนะผู้ชายที่มีกะแบบนี้นะคะน่ารักทุกคนเลยหวัดดีมองกล้องหน่อยสิคะที่รักแหม ไม่ต้องขยันตลอดเวลาก็ได้นะขนาดมองด้านข้างนะคะยังน่ารักเลยแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยหล่อหรือเปล่าสำหรับปอแล้วนะก็คือที่3เลยแหละทั้งเก่งทั้งน่ารักแถมยังขี้อายด้วยอ่ะเพราะว่าเวลาที่เรานะคะแอบถ่ายรูปเขาเนี่ยเขาก็จะเอามือนะคะมาบังหน้าแล้วก็เหตุผลที่ปอชอบเขาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเขาใส่แว่นตาค่ะมองกล้องหน่อยสิโอ้โหยเป็นไงเป็นไงหล่อละสิ เอาล่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูผู้ชายคนที่ 4 กันนะ จะพาไปดูใครก่อนดีล่ะ ไปฮะ ไปดูคนที่ 4 กันดีกว่า คนที่ 4 นะคะบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ เขาอยู่ในชมรมไสยศาสตร์นะคะ ไปดูกันว่าปอหมายถึงใคร อุ๊ยเพื่อนๆนะคะก็น่าจะเห็นกันแล้วแหละ ผู้ชายคนนี้นะคะคือคนที่ปอชอบมากๆเลยแหละ และเขาก็มีชื่อว่าชินนะคะ เป็นชื่อที่แบบว่า โอ๊ยโดนใจอ่ะ นี่นายชิน นายรู้ไหมว่าฉันน่ะชอบนายเนี่ยมานานแล้วนะยะ ถามว่าทำไมพี่ปอถึงชอบผู้ชายคนนี้ด้วยล่ะ เป็นเพราะว่าปอเนี่ยชอบผู้ชายที่มีลักษณะลึกลับแล้วก็น่าค้นหานะคะซึ่งชินเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ลักษณะของชินนะคะคือผู้ชายที่น่าค้นหา แล้วก็หล่อด้วยนะ ถึงแม้ว่าในสายตาของคนอื่นนะคะ ชินน่ะอาจจะดูแปลกๆนะ แต่สำหรับปอแล้วนะคะ ชินเนี่ยไม่แปลกเลยค่ะ แถมยังหล่ออีกด้วยนะ ดูสิดูสิ เวลาที่ชินยิ้มนะคะ ก็หล่อแล้วก็น่ารักด้วยนะ แถมสร้อยคออ่ะยังเท่ด้วยแหละ ซึ่งปอก็เลยคิดว่าชมรมนี้นะคะ ค่อนข้างเหมาะกับชินเลยแหละ นี่ชิน เธอรู้ไหมว่าเธอเนี่ยคือผู้ชายที่น่าเข้าหามากๆเลยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบชินกันไหมเอ่ย ปอว่าก็น่าจะมีผู้หญิงบางคนที่ชอบชินเหมือนปอนะ เขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แถมทรงผมอ่ะก็เท่ด้วยแหละ แล้วที่สำคัญนะคะ ชินเนี่ยมีดวงตาสีม่วงด้วยนะ โอ้โหบอกเลยว่าโคตรมีเสน่ห์เลยอ่ะ คนอะไรก็ไม่รู้ หล่อมากๆเลย เอาล่ะชิน ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูคนสุดท้ายกันนะคะ บอกเลยว่าคนนี้นะคะคือคนที่ทุกคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คาดคิดนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยปอนะก็พูดอยู่ตลอดว่าไม่เคยชอบรุ่นพี่เลยนะคะ ด้วยความที่ว่ารุ่นพี่เนี่ยมีผู้หญิงหลายคนใช่ไหม ต้องยอมรับเลยแหละค่ะว่ารุ่นพี่นะคะ หล่อจริงๆอ่ะใช่แล้ว รุ่นพี่นะคะคือคนสุดท้ายที่ปอชอบค่ะ เขามีชื่อว่าทาโร่นะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็คงคิดว่าปอไม่ได้ชอบใช่ไหม แต่ว่าพอปอเนี่ยมาลองนึกๆดูแล้วนะคะ เขาก็หล่อเหมือนกันนะ แล้วเขาก็มีเสน่ห์ด้วยนะ จุดขายของรุ่นพี่นะคะก็คือ มีผู้หญิงมาชอบเยอะยังไงล่ะคะ ยิ่งได้ยากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งชอบเท่านั้นนะคะ โอ้ยดูสิ และตอนนี้นะคะ รุ่นพี่เนี่ยก็กำลังจู่จุ๊บเราด้วยนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบทาโร่กันไหมเอ่ย หนุ่มฮอตประจำโรงเรียนของเราเลยแหละคนนี้เอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 ตัวละครผู้ชายที่ชอบมากที่สุดนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ในบรรดา 5 คนนี้เนี่ยชอบใครมากที่สุดคะหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีคนอื่นที่ชอบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ขอ 5 คนพอนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน